ส่วนของ สิบเก้า gen สี่ นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นของ Mariner ซึ่งถ้าดูแบบนี้เนี่ยก็แทบจะไม่แตกต่างอะไรกันเหมือนกันนะฮะตัวนี้แหละครับ ที่บ่งบอกถึงความเป็น Mariner สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับกับ J Action Guy วันนี้ผมมีปืนพลาสติกยอดฮิตนะฮะ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพบกับ ปืน Glock นะฮะปืน Glock สิบเก้า นะครับ มาดูปืนกันเลย วันนี้ผมได้เอามาทีถึงสองกระบอกเลยนะฮะ โอเค ทั้งสองกระบอกนี้ก็คือ glock สิบเก้า ด้วยกันทั้งคู่นะครับ เป็น สิบเก้า ด้วยกันทั้งคู่เลยนะฮะ แต่เพียงแต่ว่ามันเป็น Glock ต่างรุ่นกันนะครับ ตัวหนึ่งจะเป็น Gen สาม อีกตัวหนึ่งจะเป็น Gen สี่ นะฮะ ซึ่งตัว Gen สี่ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือตัว Gen สี่ นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น Gen สาม แล้วก็เป็นรุ่น Mariner นะฮะ เป็น Glock Mariner โอเค เดี๋ยวเคลียร์กระสุนให้เพื่อนๆดูก่อนนะฮะ ไม่มีลูกนะครับ โอเค โอเคครับ มาว่ากันต่อเลย เอาจริงๆแล้วนะฮะ บอกตามตรงเลยนะว่า เออ Glock สิบเก้า เนี่ยนะครับ ผมมันไม่รู้จะรีวิวอะไรเลยนะเนี่ย เพราะว่ามันเป็นปืนที่ ยอดฮิตก็ว่าได้นะฮะ แล้วก็มีเพื่อนๆที่ทำช่องปืนด้วยกันเนี่ย ก็ได้ทำรีวิวกันไว้เพียบเลย เลยไม่รู้จะรีวิวอะไรนะ นึกไม่ค่อยออก ก็เลยคิดว่า เรามาหาจุดแตกต่างของ Glock ทั้งสองตัวนี้กันก็แล้วกันนะฮะ เผื่อว่า จะเป็นการรีวิวเพิ่มเติม ให้เพื่อนๆได้รับทราบกัน เพิ่มเติมนะฮะเพิ่มเติมนะครับ ก็ อ่ะมาเริ่มกันเลยนะฮะโดยเฉพาะไอตัว Mariner เนี่ยที่เขาว่ากันว่า ยิงใต้น้ำได้นะครับ ก็เรามาไขข้อสงสัยกันตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างภายนอกกันก่อน อ่า ว่า Gen สาม กับ Gen สี่ เนี่ยแตกต่างอะไรกันบ้างนะฮะตัว Mariner เนี่ยเป็นตัวของ Gen สาม นะครับ อ่ามาดู ด้านซ้าย ของตัวปืนกันก่อนแล้วกันนะครับด้านซ้าย โอเค ด้านซ้ายนะฮะ ด้านหน้า ของตัวด้ามเท่าที่สังเกตนะครับด้านหน้าของตัวด้าม หรือแม้กระทั่งด้านข้างและด้านหลังนะครับ ลายก็จะไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะอันนี้จะเป็นลายหยาบหน่อยนะครับ ส่วนตัว Gen สาม ตัว Mariner เนี่ยจะเป็นลายคล้ายๆกระดาษทรายนะครับ ด้านหน้าก็จะมีร่องนิ้วนะฮะแล้วก็จะมีลายกันลื่นอีกเช่นกันนะครับ ส่วนตัวนี้ ก็มีลายกันลื่นรอบนะครับเพียงแต่ว่า จะเป็นคนละลายเท่านั้นเองนะฮะจะเป็นคนละลาย โอเค อ่า ที่สังเกตเห็นชัดๆเลยก็คือ ปุ่มปลดแม็กนะฮะปุ่มปลดแม็กของ Gen สามเนี่ย จะเป็นปุ่มเล็ก ค่อนข้างเล็กเลย นะฮะส่วน Gen สี่ ปุ่มเขาก็จะใหญ่ขึ้นนะครับซึ่งผมมองว่า ปลดง่ายนะฮะตัว Gen สี่ นี้ปลดง่าย Gen สามเนี่ยถ้า มือเล็กอาจจะเอื้อมไม่ถึงนะฮะ มือผมก็ไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปนะฮะก็ยังบางทีก็ยังรู้สึกว่ามันปลดยากอยู่เหมือนกันนะฮะ ด้วยว่าปุ่มปลดแม็กมันเล็ก นะครับ ส่วนตัว Gen สี่ เนี่ยปุ่มปลดแม็กนี่สามารถสลับข้างได้นะฮะซ้ายขวาแต่ Gen สาม สลับไม่ได้นะครับ จะอยู่ได้แต่ทางด้านซ้ายของปืนเท่านั้นนะครับ อ่าแล้วอะไรอีก สไลด์อ่ามาดูที่สไลด์นะครับ ตัวสไลด์ก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันมากนะครับ คือจะเรียกว่าเหมือนกันเลยก็ว่าได้นะตัวสไลด์นะฮะ ก็มีการแกะโลโก้ Glock นะครับ อ่าสิบเก้า ตัว Gen สาม นี่ตัวนี้จะระบุว่าเป็น ยู เอส เอ นะครับส่วนตัวนี้ระบุว่าว่าเป็น austria นะฮะ แล้วก็มีตัวเลขรหัสของกระสุนก็เก้าคูณสิบเก้าเหมือนกันนะฮะเหมือนกันที่ข้างสไลด์ด้านซ้าย คันค้างสไลด์ก็เหมือนกันเพื่อนๆเห็นไหมฮะเหมือนกันนะครับ คราวนี้มาดูด้านขวากัน อ่าด้านขวานะครับ ด้านขวาเนี่ยอ่าเอาตัวนี้ก่อน ก็จะมีลายแกะ สลักด้วยเลเซอร์นะฮะตัวนี้เท่าที่ที่ผมได้ข้อมูลมาเขายิงเลเซอร์ คำว่า Mariner เอาไว้นะฮะ ของตรงปลายสไลด์นะครับ ส่วน ของ Gen สี่ ก็เรียบเรียบไปเลยนะฮะไม่มีอะไรทั้งสิ้นไม่มีรอยสลักอะไรทั้งสิ้น Serration กันลื่นตัวดึงสไลด์ก็เหมือนกันนะครับเหมือนกัน ด้านหน้าไม่มีมีเฉพาะด้านหลังเหมือนกันนะครับตรงนี้นะฮะ อ่า อ่ะส่วนไกนะครับไก ก็เหมือนกันอีกเช่นกันฮะตามสไตล์ของ Glock ก็จะมีตัวห้ามไกนะมี safe ห้ามไกอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วตรงตรง ไกเนี่ยจะมีลาย จะมีลาย เข้าใจว่าน่าจะทำไว้กันลื่นเหมือนกันจะมีลายที่อยู่ตรงหน้าไกนะฮะ เช่นกันกับตัวนี้ก็มีเหมือนกันจะมีลายอยู่ตรงหน้าไกเหมือนกันถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยรู้สึกเหมือนตัว Gen ห้าเนี่ยจะไม่มีลายตัวนี้นะจะเรียบๆไปเลย แล้วก็มีตัวอ่าตัว safe ไก แต่จะไม่มีลายตรงตรงตรงหน้าไกฝั่งที่มีพื้นที่เยอะๆเนี่ยนะฮะ ของ Gen ห้าจะเหมือนจะไม่มีนะครับถ้าจะไม่ผิด ตัวศูนย์ปืนนะครับศูนย์ปืนเหมือนกันเลยนะครับ ตัวศูนย์ปืน ก็จะเป็นสีขาวรูปลักษณะตัว U นะฮะไม่เรืองแสงนะครับทั้งสองตัวนี้ทั้ง Mariner และตัว สิบเก้า ปกติ เป็นศูนย์สีขาวนะฮะไม่เรืองแสง โอเค ส่วน magazine แล้วกันอ่า magazine magazine นี่เหมือนกันนะฮะเหมือนกันเลย สามารถ ใส่กันได้เลยนะครับตัวแม็ก ของทั้งสองรุ่นนี้นะฮะเหมือนกันทุกอย่างใส่กันได้เลยบรรจุได้ทั้งหมดสิบห้านัดนะครับตัว magazine อ่าภายนอกก็ ไม่ค่อยไม่มีอะไรที่ที่ที่จะเทียบแล้วนะฮะมันก็มีอยู่เท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันเลย เดี๋ยวผมจะถอดให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้ Gen สี่นะครับ อ่าตัวนี้เป็น Mariner Gen สาม ดูที่ตัวเฟรมก่อนแล้วกันเนาะ เฟรมปืนของทั้งคู่นะครับ ภายในนะฮะหมายถึงกลไกภายใน จะเรียกว่าแทบจะไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยเท่าที่ผมดู สังเกตดูด้วย อ่า ไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยนะฮะเหมือนแทบจะเหมือนกันทั้งหมดเลยนะฮะในกลไกภายในเฟรม นะครับ อ่า ส่วนที่ต่างกันเนี่ยที่เห็นแล้วแหละเห็นได้ชัดตอนแรกๆอ่าเห็นได้ชัดเลยตอนนี้เลยก็คือ สปริง recoil เพื่อนๆเห็นไหมฮะสปริง recoil ของตัว Gen สี่ นะครับสปริง recoil จะเป็นสองชั้น จะเป็นสปริงกลม ซ้อนด้วย สปริงเล็กก็เป็นสปริงกลมเหมือนกันนะฮะ ซ้อนเข้าไปในสปริงใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้ แต่ ของ Mariner ซึ่งเป็น Gen สามเนี่ยจะเป็นสปริงแบบแบนนะฮะแล้วก็เป็นสปริงชั้นเดียว ไม่ใช่เป็นสองชั้นแบบตัวตัวนี้นะครับ แล้วที่แตกต่างกัน เข้าไปอีกนะฮะก็คือ ตัวชุดกลไกที่อยู่ภายใน ตัวสไลด์เนี่ยฮะนะก็คือชุด firing pin หรือตัวเข็มแทงชนวนนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็คงจะต้องถอดออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมปลดค่อยๆถอดออกมาก่อน โอเค ตัว firing pin หรือตัวชุดเข็มแทงชนวนเนี่ย นะครับจะแตกต่างกัน ชุดเข็มแทงชนวน ของตัว Gen สี่ นี่นะฮะ อ่า คือภายในเนี่ยมันจะมีสปริงดีดเข็มและแล้วมันก็จะมีถ้วยรับสปริงอีกทีหนึ่งนะฮะ ซึ่งถ้วยรับสปริงตัวนี้แหละฮะที่แตกต่างกันในปืนสองกระบอกนี้นะครับ เดี๋ยวผมหาเครื่องมือนิดนึงเดี๋ยวผมจะพยายามถอดให้ดูนะครับ ก็ดูของ Mariner ก่อนก็ได้นะฮะ ว่าทำไมมันถึง ตรงนี้แหละเป็นเหตุผลสำคัญนะฮะที่เขาว่า ทำไมมันถึงยิงใต้น้ำได้นะฮะ ต้องเราจะต้องถอดตัวปิดท้ายสไลด์ก่อนนะฮะเวลาถ้าเพื่อนๆถอดต้องระวังนิดนึงนะฮะ ต้องเอานิ้วกดไว้หน่อยระวังสปริงมันเด้งออกมา โอเค อ่าตัวนี้แหละครับ ซึ่งเป็นเข็มแทงชนวนของตัว Mariner นะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูของตัว สิบเก้า Gen สี่ โอเค ตัวนี้จะเป็น เข็มแทงชนวนของ สิบเก้า Gen สี่ นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นของ Mariner ซึ่งถ้าดูแบบนี้เนี่ยก็แทบจะไม่แตกต่างอะไรกันเหมือนกันนะฮะ เหมือนกันเกือบทุกอย่างเลย แต่ถ้าสังเกตดีๆนะฮะ อย่างที่ผมอธิบายไปทีแรกว่า ตัวเข็มแทงชนวนเนี่ยมันจะมีถ้วย ซึ่งเขาเรียกว่าถ้วยนะฮะ รับสปริง รับสปริงตัวนี้ไว้อีกทีหนึ่ง ตรงนี้นะฮะ จะมีถ้วยพลาสติกเล็กๆ ไว้รับสปริง ของตัว Gen สี่ เนี่ย เพื่อนๆสังเกตดูนะฮะ ขอบของถ้วยก็คือจะกลม กลมตลอดแนวเลยนะฮะ กลมตลอด นะฮะ แล้วเดี๋ยวดูของตัว Mariner ตัว Mariner สังเกตนะฮะ ที่ขอบของถ้วย จะเป็นหยักๆ เพื่อนๆสังเกตไหมฮะ เห็นไหมฮะ มันจะไม่ มันจะไม่เต็ม หรือว่ามันจะไม่กลมตลอด มันจะทำเป็นหยักไว้นะฮะ อ่า มันจะเป็นหยัก ถ้าเรามองจากด้านบนเนี่ย มันก็จะเหมือนเป็น เป็นเฟือง นะฮะ จะมีทั้งหมด สี่หยักอะ เท่าที่ผมมองเห็นนะ อ่า ตัวนี้แหละครับ ที่บ่งบอกถึงความเป็น Mariner ตามข้อมูลที่ผมได้มาก็คือ อ่า ที่เขาทำหยักเอาไว้เนี่ย สำหรับเวลาที่ถ้าปืนเนี่ย อ่า มัน อ่า หล่นน้ำนะฮะ หรือว่า หรือจะยิงใต้น้ำอย่างที่ ที่เขา อ่า บอกกันก็ได้นะฮะ ตัวหยักตัวนี้เนี่ยนะฮะ มีหน้าที่ที่จะเหมือนกับว่าระบายให้น้ำมันออกมาได้นะฮะ จาก จากใน ในช่องของ ที่เราใส่เข็มแทงแทงชนวนไว้เนี่ยนะฮะ ตัวนี้เนี่ยมันจะทำหน้าที่เป็นช่องระบายน้ำออก รวมทั้ง สิ่งสกปรก หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ ที่ ที่ไม่พึงประสงค์เนี่ย ที่มันอาจจะเข้าไปกีดขวางการทำงานของตัวเข็มตัวนี้นะฮะ เวลามัน ดีดแทงอะนะฮะ ก็ตัวนี้มันก็จะสามารถระบายออกมาได้นะฮะ แต่ เข็มของ Gen สี่ มันจะเป็นเข็ม มันจะเป็นถ้วยเต็ม ซึ่งมันจะ ถ้า ถ้ามีสิ่งสกปรกเข้าไปข้างในนะฮะ หรือมีน้ำ มันก็จะระบายออกได้ ไม่ดีเท่ากับ เข็มที่มีร่อง อ่า ถ้วยเข็มที่มีร่อง ถูกไหมฮะ เพราะมันมีร่องเอาไว้สำหรับให้ อ่า ระบายออกได้นะครับ ซึ่งตรงนี้แหละที่มันแตกต่างกันนะฮะ คราวนี้พอเวลามันระบายออกได้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นน้ำหรือสิ่งสกปรกอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตามข้อมูลเขาก็คือ เหมือนกับว่ามันก็จะทำให้เข็มแทงชนวนเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เหมือนเดิมหรืออาจจะดีขึ้น ในการ ที่ปืนหล่นน้ำแล้วหยิบขึ้นมายิงหรือจะยิงใต้น้ำซึ่งผมก็ไม่เคยลองนะฮะเขาว่าอย่างนั้นนะฮะว่ามันจะทำจะจะจะทำให้การทำงานของเข็มเนี่ยมีประสิทธิภาพดีขึ้นนะฮะ อย่างน้อยก็ไม่ลดลงแหละนะฮะ จะไม่มีการ ขัดอะไรอยู่ภายในนี้นะฮะ ก็ ความแตกต่างของ Mariner กับ Glock ปกติ ผมเรียกว่าอย่างนั้นแล้วกันนะฮะมันก็จะแตกต่างกันที่ตรงนี้นะฮะที่เป็นจุดหลักสำคัญเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูมิติของตัวปืนกันจะบอกเลยว่าสองตัวนี้เนี่ยมิติมันจะเท่าๆกันนะฮะก็คือความยาวของตัวปืนนะครับ ความยาวของตัวปืน ความยาวทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดมิลนะครับความสูงรวมแมกกาซีนด้วยนะฮะแม็กสิบห้านัด ความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดมิลนะฮะ ส่วนความหนา จุดที่หนาที่สุดอยู่ที่สามสิบสองมิล ความยาวลำกล้องนั้นอยู่ที่สี่นิ้วนะฮะคือทั้งสองตัวเนี่ยจะคล้ายๆกันเลยเหมือนกันเลยนะฮะ น้ำหนักรวมแมกกาซีนนะครับอยู่ที่หกร้อยห้าสิบกรัม น้ำหนักไกตัวนี้จะต่างกันนะฮะส่วนน้ำหนักไกเนี่ยถ้าเป็น Glock Gen สี่ นะฮะตัวนี้ ที่ผมวัดได้เนี่ยมันจะอยู่ประมาณหกปอนด์ นะฮะส่วนเจ้า Mariner ตัวนี้นะฮะ ผมวัดได้ประมาณห้าปอนด์ครึ่งซึ่งมันก็ตรงกับที่กล่องในกล่องเขาจะมีเขียนไว้ด้วยนะฮะว่าน้ำหนักไกตัวเนี้ยมันจะอยู่ประมาณห้าปอนด์ครึ่งซึ่งก็เป๊ะพอดีนะฮะเท่ากัน กับที่ระบุไว้นะฮะ ส่วนเรื่องของราคา เจ้าตัว Mariner เนี่ยรู้สึกว่าราคาเนี่ยมันจะ พอๆกับตัว สิบเก้า Gen สี่ นะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดพี่เจ้าของปืน อบอกไว้ว่าอยู่ประมาณ แปดหมื่น บวกลบนะฮะราคามันเท่ากันเลยทั้งๆที่ตัวนี้เป็น Gen สามนะฮะแต่ตัวนี้เป็น Gen สี่ แต่ราคา ใกล้กันเท่ากันนะฮะในภาคประชาชน ก็สำหรับ ปืน Glock Mariner Glock สิบเก้า Mariner นะฮะกับตัว Glock สิบเก้า Gen สี่ ผมก็มีข้อมูลมาฝากเพื่อนๆ ประมาณนี้นะฮะถ้ามีข้อมูลอะไรที่มันขาดตกบกพร่องไปหรือว่าผิดพลาด ยังไงไปก็ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะ ฝากติดตามช่อง J Action Guy ไว้นะฮะเดี๋ยวถ้ามีปืนตัวใหม่เข้ามาผมจะนำมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมอีกครับ สวัสดีครับ